เดี๋ยว ผมจะพามาดูไอ้คันนี้นะครับ คันนี้วันนี้ประกวดได้ รางวัลชนะเลิศ นะครับ สวยแค่ไหน มาดูกัน
ขอเสียงหน่อยจ้า
บอกได้คำเดียวเลยว่าคันนี้ สุดจริง เดี๋ยวเทอร์โบหนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอ้โห เราดู
พี่ชื่ออะไร จริงเหรอวะ
นี่คือถ้วยรางวัลของ ค่ำคืนนี้ครับ
อะไรนะ มันเป็นยังไงตกลง
ดูองค์ประกอบรอบข้างระวังนะลูก
ก็ต้องเปิดประตูอยู่แล้วป่ะ แล้วมัน
โอ้ยสุดๆจริงๆครับคันนี้
เห็นปุ๊บรู้สึกยังไง สวยมาก นี่น้องๆฟังพี่นะ ยุคนี้เขาไม่จับมืออย่างเดียวไปขอตังค์พ่อมาให้พี่คนละ100ไปเร็ว อ่ะใครเอาตังค์มาให้พี่ก่อนให้หอมแก้มทีหนึ่งคนแรกอ่ะ โอ้โห มานี่มาขอจับมือเนี่ยรู้หรือเปล่าพี่ชื่ออะไร ชื่อบลุ๊กเออ
มาดูข้างหลังกันหน่อย
หนู
ในตัด
กลับสวัสดีพี่น้องชาวราชบุรีที่น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือสักหนึ่งทีได้ไหมคะ อุ้ย
งดงามมากครับผม
หอมแก้มเปล่าอยากหอมแก้มเปล่าบอกเมื่อกี้ให้ตังค์หอมแก้ม
เห็นบอกว่าขับมาด้วยวันเนี้ย
หอมแก้มไหมหอมแก้ม
คันนี้บอกว่าได้ยินว่าขับมาจากภูเก็ต มาถึงราชบุรี
20แล้วก็มา50
สวยจริงครับ สวยจริงครับ สุดๆเลยครับ